Three, two, one. Welcome.
ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว เป็นหนอนกระดึบกระดึบช่วยครูร้องด้วยชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว แมงมุมลายตายขึ้นฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม
สวยงามสวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมกลางแจ้งมาให้นักเรียนเล่นนั่นก็คือ กิจกรรมมีชื่อว่าซิกแซกแยกสี
ซิกแซกแยกสี
ซิกแซกแยกสีเอามือวางไว้ที่ตัก อ่ะก่อนที่เราจะไปเล่น
น่ารักจริงๆ
ก่อนที่เราจะเล่นกิจกรรมอ่ะนักเรียนมองคุณครูคุณครูอยู่ทางไหนหันหน้าไปทางนั้นแหละเอามือวางไว้ที่ตัก อ่ะก่อนที่เราจะไปเล่นเรามารู้จักอุปกรณ์กันก่อน อุปกรณ์ในการเล่นวันนี้มีอะไรบ้างอันนี้คืออะไร
ตะกร้า
อ่ะตะกร้า มีทั้งหมดกี่ตะกร้าคะ
สาม
สามตะกร้ามีสีอะไรบ้าง
ชมพู
อ่ะสีชมพูภาษาอังกฤษพูดว่า pink
สีชมพู
pink พูดตามคุณครูสิ
พิง
pink สีชมพู
พิงสีชมพู
อ่ะสีเขียว green
กรีนสีเขียว
อ่ะ green สีเขียว
orange สีส้ม
อ่าอันนี้
orange สี
orange สีส้มเก่งมาก
ส้ม สีชมพู
อันนี้คือตะกร้าสามสีแล้วก็มีอะไรอีกในนี้
ลูกบอล
ลูกบอลก็จะมีอยู่สามสี
กล้วย
อันสุดท้ายอันนี้อะไรคะ
กล้ว ย
กรวยซึ่งเราจะซิกแซกผ่านกรวยนะคะ และนี่คืออุปกรณ์ของเราในวันนี้ที่เราจะเล่นกิจกรรมซิกแซกแยกสี อ่ะก่อนที่เราจะไปเล่นกิจกรรมเราต้องทำข้อตกลงกันก่อน ข้อตกลงในการทำกิจกรรมเด็กๆต้องทำยังไงบ้างอ่ะสามข้อช่วยกันคิดหนึ่ง
หนึ่งต้องเชื่อฟัง
อ่าหนึ่งต้องเชื่อฟังคุณครู
สองอย่า
สองไม่อะไรนะ
อย่า ไม่ซุกซ
อ่าสองไม่ซุกซนและสาม
น สาม
อะไรเอ่ย
ช่วยกัน
อ่า เมื่อเล่นเสร็จแล้วต้องช่วยกันเก็บอุปก
ล้างมือขึ้นห้อง
รณ์ อ่า อันนี้คือข้อตกลงของเราสามข้อเด็กๆทำได้ไหมคะ
ทำได้
อ่า พร้อมที่จะไปทำกิจกรรมหรือยัง
ได้ค่ะ
ยังไม่มีแรงเลยพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
Are you ready? Are you ready? ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เดี๋ยวคุณครูจะสาธิตวิธีการเล่นให้เด็กๆดู เด็กๆพร้อมที่จะดูหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
พร้อมหรือยัง เราจะเริ่มจากตรงนี้ ทุกคนจะยืนต่อหลังกันไปตรงนี้ แล้วก็เราจะวิ่งซิกแซกอย่างนี้ แล้วก็หยุดหยิบลูกบอล คนละสองลูก แล้วก็มายืนตรงนี้ แล้วก็ดูลูกบอลว่าสีอะไร แล้วก็ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้า แล้วก็วิ่งกลับไป แล้วก็มาแปะมือเพื่อน แล้วเพื่อนคนต่อไปก็จะกลับจะไปวิ่ง เข้าใจไหมคะเด็กๆพร้อมจะทำกิจกรรมหรือยังคะ
เด็กๆ พร้อมแล้วค่ะ
Are you ready? Are you ready?